สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ วันนี้นำภาพกระติบ เห็นกระติบแล้วคิดถึงข้าวเหนียว คิดถึงข้าวเหนียวต้องมีไก่ย่างส้มตำครับ <laughs> กระติบข้าวอันนี้เป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปดีๆ ของชุมชนวัดป่ามหาวัน บ้านกลาง จังหวัดนครพนม ขอบคุณพี่สัญญาพุทธซ้อนนะครับ คนดังใจดีนะครับ ที่มอบให้มานะครับ ผมขออนุญาตมาโฆษณา มานำมาให้ชมว่าสวยงามมาก เขาทำได้ดีจริงๆนะครับ ดีจริงๆ เห็นกระติบแล้วคิดถึงข้าวเหนียว คิดถึงข้าวเลย คิดถึงแล้วหิวเลย <laughs> นะครับ ก็ชมกันไปนะครับ เพลินๆนะครับ นี่คือสินค้า นี่คือผลิตภัณฑ์จากความร่วมมือร่วมใจของชุมชนนะครับ ชาววัดป่ามหาวัน จังหวัดนครพนม สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ เป็นไม้ไผ่นะครับ มาเหลามาสานนะครับ แล้วก็ยังมีลายสวยงาม ลายเห็นแล้วพื้นบ้านดูดีมากๆนะครับ ก็นำมาให้ชมกันนะครับ ใครอยากได้นะครับ อ้าว ลืมไป ใครอยากได้นะครับ ใครอยากได้เขามีเบอร์โทรศัพท์ให้นะครับ มีนามบัตรให้ว่างั้นเถอะนะครับ ก็โทรไปนะครับ หรือว่าใครผ่านไปแถวนั้น ก็แวะไปชมกันได้ หรือใครที่เป็นชาวบ้านกลาง หรือที่อยู่นครพนมนะครับ เคยเห็นนะครับ หรืออยู่ในชุมชนนั้น เราก็มาช่วยกัน ที่จะนำเสนอแนะนำนะครับ ให้ทุกท่านได้พบกับผลิตภัณฑ์ดีๆ เห็นแล้วอบอุ่น เห็นแล้วหิว <laughs> เห็นแล้วอบอุ่น เห็นแล้วหิวนะครับ กับกระติบข้าว ชาวบ้านกลาง กับกระติบข้าว ชาววัดป่ามหาวัน บ้านกลาง จังหวัดนครพนม และขอบคุณพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ คนดังใจดี มีอะไรก็จะยิ้มแย้มแจ่มใส โฆษณาให้ นำมาโชว์ให้เห็นกันทั่วถึงทุกท่านทันที วันนี้ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านอิ่มอร่อย ถ้าชอบกระติบข้าวของ ชาวชุมชนวัดป่ามหาวัน จังหวัดนครพนมก็โทรไปได้ โทรไปสั่งได้นะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขกับผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่รายการได้มานำเสนอนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ